สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่สงขลาสปีดเวย์นะครับกับงาน Benzine Day นะครับก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผม ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดหรือว่ามุมกล้องแบบว่ามืดเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า มาถ่ายภาพก็อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องวิดีโอเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามเก็บมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผม
เสียงเล้าใจฮะผมชอบครับเบนซิน โอ้โห ของดีบอก ทุกอย่างของโตโยต้าฮะติดต่อสอบถามที่นี้ได้เลยแคมเปญดีๆมีอีกเยอะนะครับ
นี่เป็นโตโยต้า วีโก้นะ ยางโซ 2J โอ้โห โบอะไรวะเนี่ย เลอร์ แต่ละคันสุดยอด นี่เป็นซูเปอร์แชมป์ ไฟเซอร์ นี่ของพี่บอลนะโคตรหล่อเลย แต่ละคัน
วันนี้แต่ละรุ่นนะครับชั่งน้ำหนักทุกรุ่นนะครับชั่งน้ำหนักทุกรุ่นยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับโอ้แพ็กเกจครับเบอร์100ครับสมัครได้เลยครับแพ็กเกจเบอร์100
ครับมาดูเซฟิโร่คันนี้กัน ดูมุมภาพเป็นไงนะ โอ้ย วิ่งเท่าไหร่อ่ะ 12.0 โอ้โห ดูกันครับว่าใครจะชนะ อ้าว เดี๋ยวนะ เบเกตนะเบเกตนะ โอ้ย ออกเย็ดออกเย็ด มาแข่งรถ เอามาแข่งรถ สวัสดีครับ
ตรงนี้ล้างหมดแล้วมันเนี่ยพี่ ไม่นั่นเลยก็มันโดนรถไง เรียบร้อยเลยใช่ไหม โดนที่ไทยไง รับเลย
โดนตลอดเลย
โอ้ยสุดเหมือนเดิมคันนี้ โอ้ยเข้ากันเลย วิ่งยังไง เข้ากันเฉยเลย ลำตาจุน ดูรุ่นดีเซลนะครับผม ต้องระวังนะ ก็ค่ายแล้วคันนี้มาจากมาเลเซีย โอ้ยฟาวไปฮะคันนี้ ได้ โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับขอเสียงตบมือทั้งคู่ด้วยครับขอเสียงตบมือหน่อย จะทำรถมากันก็2 เดือนนะครับ
ดูนะครับนันแรก
ขอเสียงตบมือทั้งคู่นะครับหาดใหญ่ยังรักษาแชมป์ได้เหมือนเดิม สูสีครับ